สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับวันนี้ก็จะเป็นคู่ในช่วงเวลาที่ 2 เตะในคืนวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางออสเตรเลียนะครับแพ้ทางเกาหลีใต้ในช่วงต่อเวลาพิเศษไป1-2นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่ยาวนานเลยทีเดียวนะครับกว่าจะจบเนี่ยปาไปเกือบ ตี 1:30 เลยนะครับโดยเป็นซอนฮึงมินนะครับที่ถือว่ารับบทสำคัญเลยในเกมวันนี้นะครับมีส่วนสำคัญทั้ง2ประตูเลยในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งออสเตรเลียมาในระบบ 4-3-3 ชุดจัดเต็มเลยนะครับเนื่องจากไม่มีใครติดโทษแบนหรือมีอาการบาดเจ็บเลยผู้รักษาประตูแมทธิวไรอันคนหลัง4คนเครอเรสจับคู่แฮร์รี่ซูตาแบ็กซ้ายอาซิสเบยิตแบ็กขวาเนธาเนียลแอตกินสันของกลาง3คนคีนูเบคคุสแจ็คสันเออร์ไวคอร์เนอร์เมดคาร์ฟส่วน3ประสานเกมรุกเครกกูดวินมาตินบอยและมิเชลดูคนะครับฝั่งเกาหลีใต้นะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโจฮยองวูคนหลัง4คนมีคิมยองกวอนจับคู่คิมมินแจแบ็กซ้ายโซยองวูแบ็กขวาคิมแตวานของกลาง2คนมีวังอินบอมจับคู่ปาร์คยองวูปีกซ้ายวังฮีชานปีกขวาอีคังอินส่วนของหน้า2คนนะครับหน้าต่ำเป็นซอนฮึงมินหน้าเป้าเป็นโชกือ2นะครับก็ถ้าขาดเนี่ยตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือประตูคิมจุนกิวเนี่ยเจ็บตอนซ้อม ACL ในรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วนะครับก็ถอนไปสักพักใหญ่แล้วประตูก็มีเนี่ยจะไม่ฟูลตรงนี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็เต็มทีมเลยแต่แท็กติกเนี่ยเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับวันนี้เนี่ยมาเล่นหลัง4วันซาอุเนี่ยเล่นหลัง3ก็ด้วยคู่แข่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับคลินส์มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแผนมาในวันนี้นะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ในเวลา 90 นาทีก่อนนะครับก็จะเป็นเกมที่เกาหลีใต้เนี่ยถือว่าครองบอลอะไรต่างๆเนี่ยไว้ได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณเกือบ 70% เลยในเกมวันนี้แล้วก็จังหวะการทำเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่เขาตายนะครับในเกมวันนี้เนี่ยก็คือครองบอลเลี้ยงได้สุดเส้นแล้วพอปาดเข้าในเนี่ยมักจะทำได้ไม่ดีนะครับหาคนจบไม่ได้แล้วก็มักจะขาดๆเกินๆอะไรเงี้ยตลอดเลยนะครับในพื้นที่แดนสุดท้ายซึ่งทางออสเตรเลียเนี่ยแม้จะเป็นฝ่ายที่ครองบอลได้น้อยกว่านะครับแต่กลับกันการจบสกอร์ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพกว่าพอสมควรเลยนะครับตรงกรอบมากกว่าค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็เกมในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าช่วงท้ายครึ่งเนี่ยมีเกาหลีใต้เนี่ยกองกลางเริ่มที่จะมาพลาดเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นออสเตรเลียที่มาฉวยโอกาสตรงนี้ได้นะครับนาทีที่42วังอินบอมนะครับถือว่าแจกไปจ่ายขวางสนามนะครับออกทางขวาแล้วโดนกู๊ดวินน่ะตัดบอลได้แล้วก็ไหลออกมาทางขวานะครับแอดกินสันเปิดกู๊ดวินก็ที่ตัดบอลเนี่ยเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงนะครับเป็นลูกนำ 1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกเป็นออสเตรเลียนำอยู่ที่สกอร์นี้นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยเกาหลีก็บุกแบบเดิมนะครับยังต่อเนื่องแล้วก็ยังคงทำอะไรไม่ได้นะครับเกมตันมากๆทั้ง2ทีมก็มีการแก้เกมอะไรกันตามสูตรนะครับทางเกาหลีส่งแจซุงฮยุนซอกแล้วก็ฮยุนจุนนะครับปรับหลัง3ด้วยเป็น 3-4-3 ส่วนทางออสเตรเลียเนี่ยเปลี่ยนเพื่อคละกำลังเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีโอนิลแม็กลีบอสอะไรพวกนี้นะครับลงมา แต่ต้องบอกว่าจุดไฮไลท์สำคัญเลยนะครับที่ทำให้เกมเปลี่ยนเนี่ยคือการเปลี่ยนมิลเลอร์แบ็คขวานะครับลงมาแทนแอตกินสันซึ่งเป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งกันนะครับแต่ตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางมิลเลอร์เนี่ยลงมาแล้วมีความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูแบบชัดเจนเลยนะครับเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+4 มิลเลอร์สอยซอนเฮงมินนะครับร่วงลงไปในกรอบเขตโทษเตะโดนซอนแบบไม่โดนบอลจริงๆนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นจุดโทษแน่ๆแล้วก็วังฮีชานนะครับลุกขึ้นมายิงจุดโทษจังหวะตรงนี้ก็เลยตีเสมอ 1-1 สำเร็จแล้วก็ต้องไปว่ากันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็ในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยต้องบอกว่าเกมจะเป็นของเกาหลีใต้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจากโมเมนตัมที่ถือว่าครองบอลได้ตลอดทั้งเกมอยู่แล้วแล้วออสเตรเลียเนี่ยดูจะ พละกำลังเนี่ยดูลดน้อยถอยลงไปแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวอะไรลงมาช่วยนะครับแต่ประสิทธิภาพผู้เล่นชุด2พวกเขาเนี่ยดูจะไม่เท่าชุดแรกนะครับแล้วก็เกมเกาหลีใต้เนี่ยด้วยการเปลี่ยนแผนอะไรลงมาบวกกับตัวสำรองเขาเนี่ยเปลี่ยนไปตัวลงมาน้อยกว่าทาง ออสเตรเลียด้วยนะครับทำให้ option ในการเลือกเปลี่ยนนะ ลงมาช่วยครึ่งหลังในช่วงต่อเวลาได้อีกมากโขเลยนะครับสุดท้ายแล้วพวกเขาก็มาได้2-1ในนาทีที่104นะครับเป็นจังหวะที่มิลเลอร์นะครับถือว่าทำฟาวล์เสีย ฟรีคิกระยะอันตรายอีกแล้วนะครับซึ่งก็ลูกแรกเขาก็เป็นคนฟาวล์นะครับ ลูกนี้โดนซอนฮึงมินนะครับเป็นคนปั่นฟรีคิกโค้งๆเข้าไปแล้วหายเลยลูกนี้นะครับเป็นลูกพลิกแซงเกาหลีใต้แล้วก็ ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยออสเตรเลียแทบจะหาทางกลับมาไม่ได้เลยนะครับตลอดช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็เกมเนี่ยตันไปแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะครับที่จากตอนแรกเนี่ยมันใน90นาทีมันน่าจะจบอยู่แล้วนะครับแล้วทำไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีจุดโทษ 1-1 เนี่ยนะครับมีจังหวะที่ออสเตรเลียควรจะเป็น 2-0 ด้วยนะครับจังหวะที่มิเชลดูคเนี่ยได้โขกจากจังหวะที่บอสเปิดเข้ามาให้นะครับประมาณนาทีที่85แต่ก็โขกหลุดเสาไปดื้อๆนะครับเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจที่มัน drop ลงไปนะครับพอทำไม่ได้ตรงนี้แล้วเกมมันเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับก็เลยเป็นจุดที่ทำให้สุดท้ายแล้วทางออสเตรเลียเนี่ยก็ไล่มาไม่ทันในเกมวันนี้นะครับก็เลยแพ้ไป1-2แต่ก็เกาหลีใต้เนี่ยตอนช่วงท้ายเกมนี้ก็มีแอบเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอกาสเนี่ยมีประมาณอีก 4-5 ครั้งเลยที่ได้ยิงนะครับทางไรอันเนี่ยก็เซฟเป็นระวิงเลยประมาณ5ครั้งนะครับก็ช่วงนั้นผมก็แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าออสเตรเลียฮึดๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะกลับมาเป็น 2-2 ได้แล้วลุ้นถึงจุดโทษนะครับแต่ก็อย่างว่าเรื่องจิตใจที่เล่าไปนะครับมัน drop ไปแล้วก็เอากลับมาได้ยากสุดท้ายก็ไล่มาไม่ทันจนได้นะครับ ก็ถ้ามาว่าถึงสรุปสิ่งที่เป็นปัจจัยในส่วนของชัยชนะเกาหลีใต้วันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจล้วนๆเลยนะครับก็ผมยกเรื่องนี้มาก็เพราะว่า การที่เขาได้มา2ลูกเนี่ยแต่ละลูกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับอย่างจุดโทษนะก็ต้องใจแข็งมากเลยนะครับวังฮีชาเนี่ยยิงลูกนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นอนมากเข้าไปได้แบบนิ่มๆเลยแล้วก็อีกลูกหนึ่งฟรีคิกเนี่ยซอนเฮงมินก็ big game player นะครับลูกนี้ก็ใจแข็งเป็นหินผาเลยนะครับปั่นโค้งเข้าไปแบบสุดงามเลยนะครับก็เนี่ยผมชูให้เป็นประเด็นหลักๆเลยของเกาหลีใต้ที่ทำให้พลิกเข้ารอบได้ในวันนี้นะครับส่วนทางออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องบอกว่า ฟุตบอลเนี่ยเล่นกันเป็นทีมจริงนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะโทษใครเป็นคนใดคนหนึ่งไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยมิลเลอร์ลงมาเนี่ยทำให้เกมของออสเตรเลียเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า2ลูกที่เสียของออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเขาจริงๆนะครับที่หลักๆเลยที่เป็นส่วนในการผิดพลาดวันนี้แต่ก็ถ้าจุดอื่นเนี่ยก็ต้องเป็นมิเชลดูกนะครับที่โหม่งลูกนั้นแล้วออกไปนะครับที่เราไปในจังหวะเกมเนี่ยก็มีส่วนเช่นกันนะครับก็เลยรวมๆเป็น2ประเด็นนี้เลยนะครับที่ออสเตรเลียนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับแต่ในแง่ของแท็กติกแกรมอาร์โนเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชมเลยนะครับบอลเนี่ยผู้เล่นอาจจะดูสภาพอะไรต่างๆเนี่ยเกรดดูเป็นรองนะครับแต่ ก็สู้ด้วยวิธีการได้สนุกนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยน่าเสียดายที่พวกเขาต้องจอดแค่รอบนี้ในปีนี้ไปนะครับก็ขอชื่นชมในวิธีการของออสเตรเลียไปนะครับก็ค่อนข้างถูกใจผมพอสมควรเลยส่วนทางเจอร์เกนคลินมันนะครับเฮดโค้ชของเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทรงบอลพวกเขาเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะครับแต่ผลลัพธ์ตอนนี้ก็เข้ามาถึงรอบรองก็ว่ากันไปนะครับผลงานยังโอเคแต่ในแง่ของ ทรงฟุตบอลเนี่ยก็ดูจะปล่อยอิสระผู้เล่นเกินไปนะครับถ้าเจอทีมที่มีระบบมากกว่านี้ในฟุตบอลระดับโลกเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับอย่างสมมติไปเจอกับสเปนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันจะสู้สนุกกว่านะครับแต่พอมันเป็นเกาหลีใต้เนี่ยมันจะเป็นบอลที่แบบอาศัยความสามารถเฉพาะตัวผู้เล่นนะครับตัวต่างชาติอย่างวังฮีชานลีคังอินเนี่ยเลี้ยงกันเองแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเจอทีมที่รับเป็นระบบหน่อยเนี่ยมันก็จะเจาะเขาได้ยากนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้ในการยกระดับทีมต่อไปเนี่ยทำได้ยากนะครับก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ตรงนี้ในการที่จะไปสู่รอบถัดๆไปหรือว่ายกระดับไปเป็นทีมระดับโลกที่เวลาเจอบอลโลกนะครับก็รอบต่อไปนะครับเกาหลีใต้เจอจอร์แดนไปที่แน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นงานที่ง่ายกว่าในอีกสายแน่นอนนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นเจอกับกาตาร์นะครับถ้าดูจากชื่อชั้นก็ดูจะเบากว่าพอสมควรเลยถ้าเทียบเป็นจอร์แดนนะครับแต่มาถึงรอบนี้เนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าจอร์แดนเนี่ยก็มีทีเด็ดจาก3ประสานเกมรุกเหมือนกันที่พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ลงไปก่อนประมาณ2ชั่วโมงได้นะครับก็ไปรับฟังกันได้นะครับจอร์แดนกับทาจิกิสถานแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ในการคุยหลังเกมคู่นี้เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ